สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะวันนี้ผมมีเจ้า Versys พันคันนี้น่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับช่วงนี้ คันนี้มา service ให้เรา service ใหญ่นะครับ ก็เช็คระยะวาล์ว เช็คระยะวาล์ว กรองอากาศหัวเทียนน้ำมันเครื่องหล่อเย็นล้างลิ้นเร่งหัวฉีดทำความสะอาด อี จี อาร์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทั่วๆไปนะ ประมาณแปด เจ็ดแปดรายการนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เริ่ม รื้อเลยดีกว่านะครับ ตั้งค่าวาล์ว เทียน หลักๆก็ตั้งค่าวาล์วที่จะยากสุดก็ตั้งค่าวาล์วว่ามันต้องรื้อหมดนะฮะ เช็ควาล์วตั้งวาล์วต้องต้องรื้อออกเยอะนะถังเถิงอะไรพวกนี้ต้องรื้อเยอะแล้วคันนี้มี crash บง crash bar อะไรพวกนี้ด้วยต้องถอด crash บง crash bar ด้วยนะครับ มาครับ สภาพหลังเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะสกปรกไหมก็นิดนึงนะครับไม่ไม่เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพลิ้นเร่งก็ยังดูสวยๆนะ อืมโอเค เราสังเกตเห็นนะครับนี่ท่อ ท่อของเอ่อ อี จี อาร์ นะครับที่มันจะกลับเข้ากรองอากาศนะมัน แตกนะครับนี่สภาพนี้มันโดนอะไรไม่รู้นะ ท่อตัวนี้ สภาพลิ้นเร่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดนะครับ ได้เวลาประกอบหัวฉีดนะฮะทำความสะอาดแล้วนะ ชุดหัวฉีดชุดลิ้นเร่งนะครับ โอเค ไป ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ตั้งวาล์วเสร็จแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนหมดแล้ว หัวเทียนเปลี่ยนแล้ว ชุดลิ้นเร่งล้างแล้วทำความสะอาดแล้วนะลิ้นเร่ง เตอหัวฉีด เหลือรอท่อตัวนี้ครับ ท่อที่มันแตกนะนะ นี่เราสังเกตเห็นว่าท่อมันแตก สั่งของอยู่นะครับ รอประมาณอาทิตย์หนึ่งจอดรอไปก่อน นะครับ รายการอะไรเราก็มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า Versys พันนะครับ นี่เป็นท่อ ของ อี จี อาร์ นะ นี่เป็นกรองอากาศ โอเคท่อตัวนี้เดี๋ยวเราจะถอดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ นี่มันแตกนะ นี่ต่างกันเยอะนะครับของใหม่ของเก่านะ แตกตรงนี้
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน มีคนอัดคลิปร้องขอความช่วย
Versys พันคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอตอนเย็นลูกค้าจะมารับรถนะวันนี้เดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อนนะฮะคันนี้ทำอะไรบ้างคันนี้มาหลักๆก็ เช็คระยะตั้งวาล์วล้างหัวฉีดลิ้นเร่ง เอ่อของเหลวด้วยนะครับ แล้วรถก็มีโค้ดติดตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยลบโค้ดเรียบร้อย มีเปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนมีอะไรอีกอะ หลักๆก็จะมาเช็คระยะนะครับก็ service ก่อนปีใหม่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้หน้าจอก็จะไม่มีโค้ดอะไรขึ้นนะครับ ความร้อนเช็คแล้วปกติ สตาร์ทครั้งแรกมันจะ warm เครื่องอุ่นอุณหภูมิของตัวมันเองก่อนนะครับสักพักเดี๋ยวความร้อนได้ที่รอบเดินเบาก็จะลดลงนะ ส่วนไฟ ไฟโปรเจคเตอร์สี่ดวงสองข้างนะครับลูกค้าแจ้งให้เราปรับให้มันต่ำลงหน่อยเราปรับให้แล้วปรับเอ่อตัวเนี้ยต่ำสุดได้แค่นี้นะครับ ตัวล่างหัก หักลงได้อีก เดี๋ยวรอบเดินเบาจะลงนะฮะ ตอนนี้ warm เครื่องอยู่ที่ประมาณพันเจ็ด พันเจ็ดรอบพันเจ็ดร้อยรอบนะครับ เดี๋ยวพออุณหภูมิได้ที่รอบจะอยู่คงที่ประมาณพันสองนะ เสียงท่อค่อนข้างจะนุ่มนะครับท่อตัวนี้ ไอ เอ็กซ์ ไม่ค่อยได้เจอนะท่อตัวนี้ รอบเดินเบาเริ่มลงมาแล้วอยู่ที่พันห้าแล้วตอนนี้ ไม่ถึงพันห้าแล้ว ก็เดินเบาก็จะอยู่ประมาณพันสองนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะรอบเดินเบานะครับ โอเค ใครสนใจส่งซ่อมนะครับ G-Devil Shop Superbike นะครับ ยินดีให้บริการนะฮะ ทุกค่ายทุกคัน คราวนี้เดี๋ยวเราจะล้างรถรอแดดร่มๆก่อนนะฮะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ เดี๋ยวลูกค้ามารับรถตอนเย็นเราจะล้างก่อนที่ลูกค้าจะมารับรถนะอ๋อไม่ได้ล้างว่าจะล้างเยี่ยมขนาดนั้นนะเราล้างให้ฟรีนะครับ บอกเลย ก็ ออกไปจากร้านก็ต้องดูดีหน่อยนะ โอเค คลิปนี้ก็สวัสดีครับ